สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาถ่ายบรรยากาศที่เยอรมันให้ดูนะคะอันนี้เป็นเมืองที่เมืองแม่ย่าของแฟนอยู่ เป็นเมืองแม่สามี อยู่ที่เกสทา อันนี้ก็หมู่บ้าน นะคะ นี่วันนี้เป็นวันที่ 18 เดือน 11 พ.ศ. 2520 นี่บ้านเมืองเขา เป็นอย่างนี้นะคะ ตอนนี้กี่โมงที่รัก ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสามเอ้ย 11 บ่ายโมง 43ค่ะ นี่นะคะ จะไม่มีแดดนะ จะเป็นครึ้มๆตอนนี้ก็บ่ายโมง 43นี่ก็ถึงแล้วค่ะแม่บ้านแม่สามี นี่ส่วนนี้ก็จะเป็นบ้านเช่ากัน ก็จะมีที่จอดรถ นี่ก็จะเป็นบ้านโอมา โอมาก็คือแม่ของ แม่ของแม่ ของปู่ พ่อปู่ถึงแล้วบ้านแม่ย่า เดี๋ยวเราก็จะ ลงไปแล้ว ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำงานนะคะ น็อกดาวน์นะคะ โควิดค่ะโควิด ปิดรถก่อนนะคะ
Aber selbstverständlich. Ich war gestern schon da.
น้องสาวค่ะน้องสาวก็มา
Hab dich gestern nicht gesehen. Als ob. Wieso hat nicht gesagt, dass du nicht weißt?
Hallo. <laughs>
Die hat vergessen Jacquelines Geburtstag gestern.
Ach so.
Guck mal, mach mal die nicht.
Nicht schlimm. <laughs>
Doch, wir haben
Hast du neue Auto?
gestern voll den Hass geschoben bei
Ah, หลานชาย
Voll gelästert haben wir.
Hallo Fini.
Ich erinnere dich von Jordan Geburtstag an, okay?
Hallo Fini. Junger Mann. <laughs> Junger Mann. Schon lange nicht gesehen, ne? Alles gut? Ja? Schön. Und Schule, wie war? Gut? Okay. Bah, komm.
Warte.
Warte, Mama. <laughs> อันนี้จะก็เป็นรถบ้านสำหรับพักร้อน นี่ก็จะเป็นหลังบ้านแม่ย่านะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อ ถ่ายให้ดูใหม่ สวัสดีค่ะ